เองกินอ่ากินงาดำเข้าไปแล้วก็เลยดีขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นคนนี้ครับ ชื่อคุณดวงเดือนอินทนะนะครับ เป็นมะเร็งปากมดลูกหมอไม่รับรักษาแล้ว กินงาดำของเราไปวันละหกเม็ดนะครับ กินไปสามเดือนครับ ก็เปลี่ยนนะครับ จากคนป่วยกลายเป็นคนสวย และมีใบยืนยันจากโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีส่งถึงคุณดวงเดือนว่าผลการตรวจมะเร็งปากมดลูกปกติตั้งแต่ปีห้าเก้าครับปรบมือให้กับงาดำหน่อย คนนี้ครับที่คุณประธานพรนะครับ เป็นมะเร็งปากมดลูกเหมือนกันนะครับ กินงาดำของเราเข้าไปแค่เดือนเดียวนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนจากคนที่ป่วยนอนติดเตียงกลายมาเป็นคนปกติได้ และไปตรวจนะครับที่ศูนย์มะเร็งอุบล พบว่าไม่พบก้อนมะเร็งที่ปากมดลูกแล้วค่ะนะครับ พี่ยิ้มนี่สุดยอดใช่ไหม เคยเห็นไหมแบบนี้พี่ ไม่เคยนะครับอ่ะปรบมือให้คุณประธานพรหน่อยนะครับ คนนี้เป็นเกาต์นะครับ เกาต์ที่อยู่ที่ทุ่งเคล็ดนะครับจังหวัดประจวบชื่อป้าสวนนะครับ เป็นเกาต์มาห้าปี กินงาดำไปห้าวัน สามารถออกจากบ้านและมาหาผมที่โรงแรมประจวบได้มายืนยันได้นะครับ คนนี้ผ่าตัดสมองนะครับ อยู่ที่ปรานบุรีนะครับ กินงาดำเข้าไปนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนจากผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะครับ มาทำกายภาพบำบัดได้นะครับ มากินข้าวเองได้นะครับ และกินไปจนครบนะครับสองกล่องนะครับ ก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นหายจากอาการป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ต้องนอนติดเตียงอีกนะครับ คนนี้นะครับ อยู่ที่บางบัวทองนะครับ ชื่อว่าปู่น้อมนะครับ ปู่น้อมเป็นคนพิการ พิการก็คือไม่สามารถขยับตัวได้ และตั้งแต่ท่อนล่างลงไปช่วงล่างนะครับ ไม่สามารถขยับได้เลย แต่ปู่น้อมนะครับ กินงาดำของเราไปแค่กล่องเดียว กล่องเดียวนะครับ ลุกขึ้นมาวิดพื้นโชว์ผม นะครับ
อ้าวมา
และตอนนี้นะครับก็คือนั่งเองได้อะไรได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องนอนติดเตียงอีกแล้วครับ ปู่น้อมนะครับปรบมือให้ให้หน่อยนะครับ และงาดำก็ช่วยเรื่องผมนะครับทำให้คนที่ผมบางผมน้อยนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าหัว แสนนะครับ หัวล้าน อันนี้แค่แสนนะยังไม่ล้านนะ อันนี้อ่าหัวแสนเนี่ยนะครับกลายมาเป็นคนผมดกดำได้นะครับ งาดำช่วยเรื่องฝีกินหนึ่งเม็ดทาหนึ่งเม็ดนะครับ ฝียุบ งาดำช่วยเรื่องผึ้งต่อยนะครับ งาดำช่วยเรื่องไต งาดำช่วยเรื่องผม อันนี้ของเคสพิชิตเหงียน แม่ยายดูครับ กินงาดำเข้าไปครับ ผมร่วงมาสองปีนะครับแต่กินงาดำเข้าไปแค่เดือนเดียวอะครับ ผมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับอันนี้เคสพิทิศเหมียนนะครับ แล้วก็เบาหวานนะครับเบาหวานจริงๆมันต้องไปตัดขาถูกไหมครับถ้าแผลขนาดนี้นะครับแต่ ตอนที่ยังไม่ตัดนะครับก็ต้องมาทำแผลนะครับทรมานมากนะครับ
ตรงไหนที่ที่ที่มีเชื้อโรคบริเวณคอ
เนี่ยครับ จากแผลแบบนี้นะครับกินงาดำเข้าไปนะครับแค่ สี่วัน และกินไปครบสิบวันจากแผลที่เบาหวานเละๆกลายมาเป็นแผลเริ่มปิดและสุดท้ายครับสิบวันแผลแห้งสนิทครับปรบมือให้กับเคสนี้หน่อยนะครับ
แห้ง
อันนี้ก็ที่บางขันนะครับนครนะครับเนื้อนี่แทบได้ว่าเห็นกระดูกหมดแล้วนะครับกินงาดำของเราไปแค่สองเดือน
อืมน่ากลัว
นะครับก็ดีขึ้นนะครับ
น่ากลัว
อันนี้เคสเบาหวานเหมือนกัน ก่อนทานงาดำ แผลลึกไหมครับ
ลึก
แต่กินงาดำเข้าไปกล่องเดียวครับ มันสร้าง เนื้อเซลล์ขึ้นมาครับ ทำให้แผลจากเบาหวานที่ลึกนะครับกินงาดำไปกล่องเดียว มีเนื้อขึ้นมาเติมเต็มหมดแล้วนะครับอันนี้อยู่ในกลุ่มผลลัพธ์นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคนที่แชร์มาชื่ออะไรนะครับลองไปดูได้นะครับจริงๆมีมีประโยชน์มากนะครับกลุ่มนี้นะครับและงาดำช่วยเรื่องแผลครับ ไปตัดเล็บครับทำให้แผล อันนี้จะเป็นเคสของพี่อ้อนะครับ
อ๋อเมื่อกี้
ดับไก่
สับไก่ค่ะ
สับไก่
ใช่ค่ะแล้วสับไปที่เล็บเลยค่ะ
สับไก่
สับไปที่เล็บสับไก่
ใช่
กินงาดำไปเดี๋ยวนะ นี่ครับ กินงาดำไปน่าจะเป็นที่ยี่สิบเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่วันที่สามสิบเดือนแปดดูครับจากแผลสับไก่
นิ้วสวย
กลายมาเติมเต็มปกติโดยไม่มีร่องรอยของแผลเลยใช่หรือไม่ใช่
นิ้วสวยสวย
แสดงว่างาดำเราสุดยอดนะ
เอานิ้วสวย
แต่สุดยอดยิ่งกว่าครับคือช่วยคนป่วยให้หายคนใกล้ตายให้ฟื้นครับ
ผิวเปลี่ยน
คนนี้ครับชื่อน้องหลอดใครไปเข้าแคมป์ที ที ที